กลับมาอีกครั้งฮะนี่ฮะคุณอุ้ยฮะคุณอุ้ยคุณอุ้ยคุณอุ้ย นี่คือ M1887 นะฮะเวลายิงฮะมันจะเป็นอย่างนี้นะ อันนี้อะไรเนี่ยเอาไอเชี่ยอะไรเนี่ยอ่ะยิงไอเชี่ยเอ็มโอ้โห หำ เหมือนเดิมไหมสัตว์เหมือนเดิมไหมอโจปะ นี่ฮะเวลายิงอะบรรจุกระสุนเท่าไหร่วะ
8
ไม่ใช่กระจุกระสุน8แล้วแม็กอะ แม็กอะ
แม็กประมาณ26
26อะก็
ไม่แน่ก็30
เดี๋ยวไอคุณเอ็มฮะคุณเอ็มฮะคุณเอ็มไปยืนตรงนู้นสิครับตรงนั้นอะ นั่นนะไปยืนให้ผมหน่อยอะเดี๋ยวกูตายอะ
ได้ครับ
อุ้ยอุ้ยไอ้เหี้ยใจเย็นไม่ใช่ไม่ใช่ฮะตรงนั้นนะตรงนั้นตรงนั้นนะเนี่ย
เหรอครับเหรอครับ
ตรงเนี้ยตรงเนี้ยตรงเนี้ยเนี่ยตรงเนี้ย
ครับครับครับ
อยู่หนุ่ยเฉยนะ
เอ้ ย what the be อุ้ยควร
เอ้ยระเบิดควันนะใจเย็นใจเย็น
ตกใจ เอ้
เนี่ยเวลายิงอะแล้วเหลือเท่าไหร่ครับ
ย what the be
เหลือ
107ครับจาก 132นะครับ
107นะ เนี่ยเหลือเท่าไหร่อะ2 นัดแล้วนะ
87แล้วครับ
3 นัดโดนหรอวะ
ยังไม่โดนครับ
3 นัด
เหลือ70แล้วครับ
4
เหลือ55แล้วครับ
5
เหลือ48แล้วครับ
6
เหลือ38แล้วครับ
ไอ้เหี้ยแม็กหมด
จะตายแล้วครับ
7
โอ้ยเหลือ13แล้วครับโอ้
เอ้ยก็สรุปว่ายิง8นัดนะฮะ132ยิง8นัดนะฮะนี่คือมีดกรีดนะมีดกรีดนะ
ย มีดกะหรี่ครับมีดกะหรี่
ซึ่ง ไอ้เหี้ยมีดกะหรี่อะของใครก็ไม่รู้กูเจอถังไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยกูรีวิวแค่มีดกรีดพอนะไอ้เหี้ยคลิปยาวเดี๋ยวคลิปกูหลุดนะกูก็ไม่รู้เหมือนกันนะก็ฟังเพลงเพราะๆไปนะ คุณเอ็มอะมาทดสอบมีดกรีดผมหน่อยนะ
มีดกะหรี่
มีดกะหรี่นะมันจะเรียกไงมันก็เรียกนะ
เฮ้ยเดี๋ยวกูทดสอบไอ้อุ้ยให้
นี่ฮะ คุณเอ็มไปหาคุณอุ้ยฮะคุณอุ้ยอย่ายิงเอ็มนะคุณอุ้ยอย่ายิงเอ็มนะ คุณอุ้ยอย่ายิงเอ็มนะไอ้อุ้ยอยู่นี่ไอ้อุ้ยอยู่นี่ไอ้อุ้ยอยู่นี่
อุ้ยครับอุ้ยครับอุ้ยครับ
นี่ฮะเวลาฟันจะเป็นอย่างนี้นะ
คลิกซ้ายนะครับ
คลิกซ้ายฮะเอื้อก็ตายไปแล้ว132ก็ตายนะคลิกขวาคลิกขวาอ่ะคลิกขวา เนี่ยคลิกขวานะชิงชิงไอ้เหี้ยไม่ตายว่ะ
สองรอบครับสองรอบสองรอบ
อุ้ยเหี้ยตูดไปนู่นเลยก็ มา
เหมือนปังตอครับแต่
กูจะเล่นกูเล่นฟันกันเลยอุ้ยฟันนะอย่ายิงนะฟันกันเลยนะโอเคปะ โอเคปะ
มันจะไอ้นี่ไง
เวลาแทงงี้มันก็โหดร้ายนะ
แต่มันจะยากกว่าปังตอเนี่ยมึงลองฟัง
อ่ะกู เนี่ยจริงๆนะ
นี่เนี่ย อ่ะลองคลิกขวาก็ดิมันจะเป็นในเนี้ยมันจะไม่เป็นระยะเห็นไหม
มันจริงๆนะเหมือนกับบังตออะ
มันจะขึ้นแล้วก็ล่าง
เนี่ย คนไอ้คุณอุ้ยเอาเลย <laughs> นี่ศึกปะทะมวยอะไอ้เหี้ยเดี๋ยวโดนกู <laughs> M5 ฟันมึงโคตรโหดเลยวะ ไอ้เพื่อนกูไอ้สัส ขอจบการรีวิวกันนี้อ่ะเอ้ยเชื่อรีวิวอะไรอีกดีมั้ยคลิปหน้าดีกว่านะคลิปหน้าดีกว่าอะตอนนี้ต้องขอลาก่อนขอบคุณมากครับ